ปรบมือต้อนรับรัวๆนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ของ BRICS ค่ะ ที่จะมีอีก 12 ประเทศนะคะ และที่สำคัญหนึ่งในนั้นมีไทยด้วยล่ะค่ะ ก็การประชุม BRICS ครั้งสำคัญกำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 22 ตุลาคมนี้แล้วนะคะ ที่เมืองคาซานของรัสเซียค่ะ คราวนี้รัสเซียเป็นเจ้าภาพนะคะ ก็คิดดูไทยเองได้เป็นรอบแรกนะคะ เป็นชุดแรกนะคะ แล้วก็กำลังจะได้เข้าเป็นสมาชิกของ BRICS แล้วนะคะนำหน้าตุรกีด้วยนะคะ ตุรกีเองเพิ่งยื่นเข้าไปนะคะทั้งที่ตุรกีเองเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของรัสเซียด้วยซ้ำนะคะอ่ะบ่ายนี้เองค่ะ สดๆร้อนๆสื่ออาทีรายงานเข้ามานะคะว่าทางด้านของ BRICS เตรียมรับสมาชิกใหม่อีก 12 ประเทศด้วยกันค่ะ หนึ่งในนั้นก็มีเพื่อนบ้านลุงหนวดติดกันกับรัสเซียนั่นเองนะคะ ก็การประชุมประจำปีครั้งนี้ที่คาซานรัสเซีย 22 นะคะ ถึง 24 ตุลาคม คราวนี้รัสเซียเป็นเจ้าภาพค่ะ ก็จะได้สมาชิกใหม่เพิ่มอีก 12 ประเทศนะคะ จะเป็นกลุ่มแรกค่ะที่ยื่นใบสมัครเข้าไปแล้วนะคะ ก็ทางด้านของคลื่นลูกแรกของการขยายกิจการของ BRICS เนี่ย ก็จะมีการเกิดขึ้นในการประชุมครั้งสำคัญครั้งนี้ค่ะ มีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ ก็ได้แก่อัลจีเรีย บังคลาเทศ เพราะฉะนั้นช่วงนี้แถวแถวอินเดีย บังคลาเทศ ศรีลังกาไม่ต้องตกใจถ้าเห็นข่าวนะคะ ก็เพราะว่าเขากำลังจะเข้าเป็นสมาชิก BRICS กับอินเดียนั่นเองนะคะ อ่านเกมง่ายมากค่ะช่วงนี้นะคะ มีบาเรนค่ะ โบลิเวียนะคะ เวเนซุเอลา เวียดนาม คิวบา ฮอนดูรัส อินโดนีเซียนะคะ คาซัคสถาน คูเวต โมร็อกโก ไนจีเรีย ปาเลสไตน์ เซเนกัล แล้วก็ไทยนะคะ ก็เป็นรายชื่อของกลุ่มแรกค่ะ ที่จะเข้าเป็นสมาชิกของ BRICS นะคะก็นอกนั้นเนี่ยก็จะมีตุรกี ซิมบับเว บูกินาฟาโซนะคะ ก็ได้ยื่นใบสมัครแล้วค่ะ ก็ BRICS นะคะแต่งตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2549 โดยรัสเซีย จีน อินเดีย แล้วก็บราซิลนะคะ แล้วก็ตามท้ายมาด้วยเมื่อปี 54 ที่แอฟริกาใต้ เมื่อวานนี้คงได้เห็นภาพกันไปแล้ว สีจิ้นผิงเดินคู่มากับดิลมา รูเซฟนะคะ ซึ่งเป็นอดีตผู้นำบราซิลคนก่อน และตอนนี้พอพ้นจากตำแหน่งทางการเมืองที่บ้านเขาก็มานั่งเป็นประธานของธนาคารของ BRICS นะคะสีจิ้นผิงให้เหรียญเกียรติยศสูงสุดเลยค่ะ ในฐานะของมหามิตรนะคะ แล้วก็ได้เดินคู่เปิดประตูมากับสีจิ้นผิงด้วยในการมอบเหรียญเกียรติยศในช่วง 75 ปีวันชาติของจีนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย BRICS เนี่ยมีความสำคัญมากๆ ช่วยกันรับลูกค่ะ รัสเซียเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ จีนเองก็ดัน BRICS สุดตัวเลยนะคะสำหรับผู้นำบราซิลก็ได้ให้รางวัลเกียรติยศในครั้งนี้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีการต้อนรับสมาชิกใหม่ไปแล้วนะคะ ได้แก่อิหร่าน อียิปต์ เอธิโอเปีย แล้วก็ UAE ด้วยนะคะ ก็ด้วยเหตุนี้แหละมั้งคะที่ทำให้ทางด้านของ ในตะวันออกกลางเนี่ย ไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวแต่อย่างใดนะคะก็อาจจะเป็นเพราะว่ากลุ่มสมาชิก BRICS เนี่ยคอยดึงแขนเสื้อเอาไว้ก็เป็นได้ค่ะจนถึงเวลานี้แล้วนะคะปูตินเป็นคนบอกเองค่ะมี34ประเทศแล้วนะคะสนใจที่ จะเข้าร่วม BRICS นะคะและที่สำคัญการประชุม BRICS ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนสถาปัตยกรรมการเงินของโลกอีกด้วยนะคะปูตินเตรียมพร้อมตัดริบบิ้นไว้แล้วค่ะสำหรับการเทดอลลาร์การใช้สกุลเงินท้องถิ่นการใช้สกุลเงินดิจิทัลการโอนเงินระหว่างประเทศ เรียกได้ว่าใหม่แกะกล่องเลยนะคะที่ไม่ต้องพึ่งพิงระบบเดิมๆของตะวันตกอีกต่อไปแล้วนะคะก็เนี่ยแหละค่ะปัจจุบัน BRICS นะคะครองสัดส่วนประชากรโลกมากถึง 46% เกือบๆจะครึ่งหนึ่งแล้วนะคะคือ 50% เศรษฐกิจของประเทศสมาชิกเนี่ยสัดส่วนมากกว่า 36% ของ GDP โลกแล้วก็คิดเป็นมากกว่า1ใน3ของ GDP โลกนะคะแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ BRICS นำ G7 ไปแล้ว G7 อยู่ในช่วงถดถอยหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐนำทีมค่ะอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลี แล้วก็แคนาดาหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นนะคะ
ดอลลาร์ก็กำลังจะเสื่อมถอยลงไปนะคะ ซาอุเองก็หันมาใช้ปิโตหยวนแทนปิโตดอลลาร์นะคะ ดอลลาร์เองก็ชราภาพไปตามอายุนะคะกอบกับการที่สหรัฐเนี่ยมีหนี้สูงสุดในประวัติการณ์มากถึง 35 ล้านล้านดอลลาร์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะสิ่งต่างๆนะคะการจัดระเบียบโลกใหม่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วล่ะค่ะ